ครับพี่น้องตอนนี้กำลังสิไปเอาตะไคร้มาไว้แต่ปลูก
เอามาเฮ็ดแนวกินเงินยายบ่ได้ไปจักเทื่อ
ว่างก่อน
พาเฮ็ดแนว
ว่างก่อนบ่ทันได้ว่างอยู่ ไปยามใดก็ได้ดอกบ่ลาบ่สวยดอกบ่ทันได้ว่าง
เอามันบ้านเนี่ย มันง่าย
บ่เด่นยากเวียกอยู่
ให้เพิ่นกิน ในๆก่อนสิยังแล้วโครงการมันที่
สวัสดีครับ ไปเที่ยวไปไหนครับ ไปเที่ยวมากรถขนาด ไปขี่รถมากขนาดที่เที่ยว เขาก็คงไปบังเก้าวันก็บอกมาหลังเฮียนเอาบน
มาเล่นน้ำ
มันไกล
ไปชวนยายนั่นน่ะไปเที่ยวข้างกับบักแรกมันไปไป ไปชวนยายอย่างนั้นแหละ มันขายทองนะยายดำนะ ไม่นะ ยังว่าฝันได้ไปเจ๊เจ๊ทางยังงูแล้วจะมาเป็นทองคำดอกอะไรก็มีแต่ทองคำเก็บเนาะ
ขายของ
ฮะ ก็ไปแล้วมีตำรวจไปเล่าได้เข้า
อ๋อไม่ไป
ฮะ
ไป
ไปเลยสิ ทางลงแค่กับหลังเดียว วันเอาไปรักกับพี่กับหลังแค่นี้ก็
ของน้ำมาจบ ไปขายของในโรงงาน
เอาเราก็เก็บแบบว่าก็มีมาขายมาส่งตลาดจ้ะ
บอกว่าบอกแม่แม่ผมไปรับของไปหา
บ่ ไปเบิ่งเนาะฝนตกมันบ่
เออเขามีเทียบได้นะไปดูขายเสื้อเมื่อเช้า
อ๋อ
เขาว่ามันเข้ากันเทียบมันมันมันก็ เข้าก็แก้วเฮ็ดให้
ได้แจกกีตาร์ข้างนี้ออกด้วย
ไม่เก็บน้อยๆเอ้ยตั้งแต่ไม้ ตั้งแต่อย่างก็แมงไม้เข้า มันเป็นตามไข่แล้วมันอยากเป็นตาขาว นอนนะบางห้าไปปุ๊บอยู่บ่เศร้าเขาก็ได้เสื้อแล้วก็ เทียบ ว่าสิรับจะนี่ พระเจ้าไปช่วยแม่กับเก่าได้เลย ย่าไม่ไปที่มุกกับบักเดียจะเลยห หาเอาเจ้า หาเอาในบ้าน หาเอาไหลนะนะไหลข้าง เราก็ได้คู คือบ่อึดดอก อยากได้ไหล งามต่ำก็งาม ต่ำก็ได้ ถ้าไปเรื่อยๆนะว่าก็
ฮะ ไปได้ เที่ยวไปได้
เสียงซื้อหมาจอกน้ำขยายผู้นี้เขาไปเอามาแต่ทามเอแล้วเอามาจอกอ่ะ
บ่บ่ได้เนียน
อยู่เฮือนลุงเจียงไปเบิ่งแม่เขาซื้อน้ำเขาตัวหกร้อย
จักตัว นี่จักตัว
ซื้อตัวเดียวเขาเอามาเขาเห็นอยู่ในโกน แล่นแต่แม่มันเขายิงบ่ทันหน้าแหลมปิ๊ด
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้น้อยวะ
ตัวน้อยๆกินเนื้อกูเนี่ย
ตัวแม่หรือตัวเถิก
บ่ได้ถามเรา
เราจะขาย
ตัวแม่เหรอ
เราจะขายบ่
เราซื้ออะไรเราซื้อหกร้อยเหรอเท่าไหร่จัง ห้าร้อยโลเหรอ
มันมันเลี้ยงมันอยู่นำคนอยู่บ่
หมาจอกนี่มันบอกมันบอกค่อยอยู่ได้มันก็อยู่อยู่คันเลี้ยงไปน้อยอ่ะ
เออ ตัวน้อยๆเห็นบ่
เออตัวน้อย
มันบ่ค่อยอยู่นำคนมันย้านคน
มันก็อยู่เพราะมันน่ะละเพิ่นเอาใส่กรงไว้
อืม
แต่ว่ามัน มันว่าละใหญ่ก็เลยเลยได้ เราก็ซื้อได้เดือนเดียวนึง เอาอุ้มมาขายให้แล้วเขาเองไม่ได้ ย่ามันได้ลูกหมามาตัวนึง ซึ่งคล้ายๆหมาจอกอยู่แต่ว่ามันเป็นหมาบ้านผสม อันนั้นจอกแท้ เลี้ยงเข้าคักๆล่ะเขามาซื้อเราพวกเขา คนรวยนะเขามาเห็นนะพวก เจ้านายจะฟัง เขามาซื้อนะไอ้คำสาตัวละห้าพันตัวใหญ่แล้วเป็นบ่าว มาจอก มันอยู่แต่ในหูนะหมาจอกเนาะ
มันอยู่ข้างหลัง
โอ้ย กดกระตกมายิบมาย่อยมันเป็นยังไง ลำนี้มันได้เก็บเฮ็ดเป็นเท่าไหร่เด้อเฮ็ดคือปลา คืออ้อย
ร้อยอย่าง
เดี๋ยวมันที่บ่ได้มาก็ตั้งใจ
ที่ได้จักอย่าง
แรง
แต่แนวเอาหลาย
เอามือแรง อยากกินกบหาได้มันแมงด่าเนาะ กินกบแมงไม้กินปลาก็อิ่มแล้ว เรียกกินกบ ข้าวต้มปลาก็ อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง คุณยายเพิ่นมาพามาเอาตะไคร้พามาเล่นป่าน้ำเสียวเพิ่นเสียวเพิ่นอยู่อั่น พี่ละปลูกผักปลูกมีทงไห้ทงหน้าพี่ละรถน้องตั้งสู่ย่านสู่มันย่านวะย่านคักบ่
งานคักอยู่นะ
ย่านคักก็รูดแล้วอะ
มันก็ปิดเครื่องว่ะ
สู่ย่านสู่ย่านไปบ่ได้ซ้ำไอ้เขียวลงมา
อ้างไปบ่ไปดอกว่าเด่น
ไป
เดี๋ยวขามันเปิดเครื่องจะเข้าอ่ะ
เออไอ้เขียวย่างน้ำใหญ่ย่างไปเรื่อยๆยายย่างไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
คิวมายังครับ
ผมคุยรักมา
ฮะคิวมาเที่ยวป่าครับชมบรรยากาศน้ำมันแรงพี่น้องบรรยากาศสวยสวยอันนี้ก็ปลายูค่ารึตัดแม่จันล่าย่างออกหน้าพวกพวกไปหมู่ไปเลยบ่ถาหมู่เลยมองรถมอไซค์จอดบ่
ฮะ
มองรถมอไซค์จอดมันบ่
อันไหนครับ
มองเพิ่นมาสิมาเอาตะไคร้
ดู
จักคือกันนะก็ลืมเดี๋ยวผมผมก็มาเหมือนนั้นมาตอนกลางคืน
อ๋ออ๋อ
ไม่ได้
ชมบรรยากาศพี่น้อง ท่ามบ่เขาเอิ้นท่ามบ่
ครับ
ท่ามพี่น้อง
ทางอ้อมแก้ว
โอ้ต้นกล้วยปลูกอยู่สูงบนนี้ยังงามอยู่เนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่น เฮ็ดสวนผักสวนครัว อยู่ทงอยู่ท่าพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงไก่อยู่ หน้า โอ้บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีแท้นี่แม่ ไถเฮ็ดหยังแม่เนี่ย
เออ
ไถเฮ็ดหยังวะ
ที่บ้านเข้านะปี
โอ้เพิ่นสิหว่านข้าวเนาะพี่น้อง หว่านข้าวรอฝนบ่หึงใด
เออบ้านแห้งนี่ละ
หว่านแห้งเนาะ โอ้
มาเมื่อมาบังกุญแจให้ หมอไปเอ็ดมันรถมันเรือเนี่ย
มากยัง โอ้พี่น้องมาเบิ่งหมากกันนี่บาดนี้หมากอีหยังหมากว่าติหมากว่าหยังคือเป็นจังซี่ปลาน้อยบ่ อ๋อเต็มต้นเลยพี่น้อง โอ้หมากว่า นกมาขนาดนี้นอนเนาะ โอ้สองต้นนู่นต้นนี่ อ๋อพี่น้องเห็นบ่ หมากว่าไหมพี่น้องนี่
กินมากมัน
<coughs> เต็มต้นเลยพี่น้อง งามขนาด โอ้ เพิ่นเฮ็ดสะพานข้ามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังรอเบิ่งสวนเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ยายก่อน
คนให้หมอเลยค่ะ
คุณพ่อสวัสดีครับ เฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดหยังอยู่นี่ กำลังไถนาบ่
เออใส่เบอร์ใดอะ
โอ้ มันเจ้าสวนเพิ่นเด้อพี่น้องนี่
ใส่เบอร์ใดกุญแจ
ถามตั้งเพิ่นถามนั่นน่ะ
เพ่งสูบ่ ครับสามล้อ
เพิ่นถามมันพอเด่นพอเด่นบ่รู้เรื่องนำเด้ โอ้คุณแม่ยังเป็นขยันเนาะ
เออ
โธ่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  ทุกคนเพิ่นดูเพิ่นมันพี่น้องเอ้ย
คันบ่เอ็ดก็บ่ได้กินก็เฮ็ดจังได
เออ เฮ็ดก็บ่ได้กิน
สร้างหน้าออกแล้วก็สิว่านเข้าแล้วว่านแล้วก็ คาดแล้วบัดนี้
โอ้ จะมันขยันเนาะ
เนาะนี่ก็จูดเลยมันแสน
เออเห็นแป้นไว้ติ
อืม
โอ้ ขยันก็บ่อึดแนวกินเท่าละ
มาที่เจ้าให้มันแล้วนี่
เออ
แล้วอยู่มันสิค้ำก่อนแล้ว
เอาออกหมดเลยบ่หญ้าอยู่นี่
เออ
ปาด
อันใดมันอยู่เทิงนี่แหละก็ออกนี่แหละ
อืม มันสิเอาหญ้าออก
โอ้เอาหลายห้องใดเฮ้ย โอ้ยบ่มีเงินหรอก เอาแต่เก้าสามสิบสี่สิบนี่ล่ะ
เอาหยัง
ค่ะค่ะ
เอ้ยเอาเป็นร้อยแล้วเนาะ
เอาตะไคร้พร้อมเลยเท้า เอาที่ได้ไปรูดเอาดอกไม้ที่บ้านเนี่ย
ซื้อเพิ่นไปปลูกตัวค่าใหญ่บ่แม่ ค่าใหญ่บ่
ค่าทางค่าทาง มันน่ะ
ค่าถ้ำติ
มันน่ะงามเลยล่ะ เป็นน้ำเฮานะ
น้ำมันน่ะหน่อยใหญ่
มันหน่อใหญ่แล้วมันน่ะมือเมื่อขายกันใหญ่นี่ได้น้อย
อืม อืม คุณแม่ขออนุญาตส้มสวนเนี่ยเด้อ พาท่านผู้ชมส้มสวนเนี่ยคือปลูกงามแท้ปลูกผักปลูกมี อืมถ้าพี่น้องผมพาไปส้มส้มสวนเพิ่นบัด เพิ่นเฮ็ดได้งามงามเพิ่นเฮ็ดได้ดีดีจังว่า
เจ้า บอกว่าแล้ว
โอ้นอนอยู่พี่เลยแม่นบ่
เออสวนเพิ่นอยู่ที่บ้านเพิ่นอยู่ที่
โอ้
ก็ซื้อหญิงเพิ่นมาอยู่เลยเลย มันหมดท่วมได้หรอทำไมน้ำอืมมันท่วมเลยนะพ่อเจ้านะ
เด้อ อืม
อืม
ไปอีคิว ไปส้มสวนเพิ่นก่อนบัดนี้ พาพี่พาน้องไปส้มสวนเพิ่นก่อน
มือทุกอย่างหัวเบิ่งที่เพิ่น
คนน่ะเบิดน้ำหมดเลย
จะได้ขอมาพี่ซุกแก๊กอัน
โอ้
สี่ห้าหกโถหกแนว
เบิ่ง เฮียนเพิ่นนั่นน่ะ
<laughs> อย่าไปบ้านเอาแนวมันพุ่นล่ะ
นี่เด้อพี่น้องเพิ่นเกษตรกรบ้านเฮาเพิ่นอยู่กินง่ายๆ
นี่แหละเกษตรพอเพียงเพิ่นหั่น
เออ
เออ
เพิ่นไปขายตลาด
ขอถ่ายทำหน่อยเด้อคุณพ่อ
ฮะ
ขอถ่ายทำหน่อยเด้อ
ขอทาย
เอออะไรละ
เออ
มันแห่งจากเบิดน้ำหดเลยเลย
ซ่อง
เอ
นี่
เออ้
ยตัวแม่มาเลี้ยงเหรอเฮ้ย
เออเลี้ยงแมวพร้อม
เออเรียกแต่โดนแล้ว
อืม
เนี่ย
ลูกมันออกมามัน
อืม
เพิ่นนอนอยู่นี่พี่น้อง
สิบกว่าตัวมันได้เลย
นอนอยู่นี่ตลอดเลยบ่พ่อ
ว่านอนอยู่นี่
เลี้ยงฝนอยู่นี่
ห่วยสามผลเลยเด้
ปาด
ผลสี่ที่เขามานี่แหละ
ปีแล้วสามปี
ถามเพิ่นบ่ขึ้นบ้านจักเที่ย
บ่
โอ้ตัวสุดยอดไปเลยพี่น้อง
สาม ปีสามผลแล้ว
กล้วยพันธุ์นี่หยังนอนนี่เนาะ
โอ้ยแต่นี่เนี่ยมันบ่อยากตรง
เปิดตอนนี้ อ๋อมันคือจังนอหลายแท้กันเนาะ
มันตรงถอกสี่หาเครือมีตรงอยู่สามเครือเครืออีกไปบ่ตรงเลย
อืม
ลูกชายมาอยู่น้ำเลยบ่
โอ้ยมาแต่โดนเลยเว้ย
โอ้
เออไปพี่น้องผม
แต่ออกทหารพุ่นเลย
ออกทหารแล้วน้อย
ขอส้มสวนในเด้อพ่อ
ออกแล้วสองปีเออ
เออ
ขอส้มสวนเพิ่นคุณพ่อเพิ่นก่อน
มาเอานั่นนะเสี่ยวหาหาเอาข่าวอย่างก็เถอะ
เออ เออ
เสียงยังต้องใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอส้มสวนในเด้อ
ถ่ายทำถ่ายละคร
ป้าดบักพริกมาดกแถวพริกพันธุ์หยังนอนนี่ พี่น้องเบิ่งบักพริกเพิ่น
ก็ยังว่าจะขอแนวน้ำหมอ
ป้าดบักพริกแม่ปลูกได้ดีวะพี่น้องพุ่นน่ะ
เอาดอกไม้ไปบ้าน
เก็บน้ำตลาดนั่นก็มันปลูก
ใส่สปริงเกอร์พร้อมตัวนี่ โอ้นี่ล่ะพี่น้องคันบ่คันคันบ่ขี้คร้านคันคนขยันก็บ่อึดกินจังซี่ล่ะ
สุดแต่น้ำอยู่เบิดกดมันไข่บ่ได้
เออเราก็ไปขายตลาดรับลงตลาดตลาด
เออเพิ่นเฮ็ดสแลนใส่หลังคาพร้อม พอเด่นสิพายางส้มสวนเพิ่น
น้อย แม่ขออัน แม่สิเอาพันดอก
ทางนั้นเพิ่นปลูกดอกไม้พี่น้อง ทางนั้นก็ปลูกดอกไม้ โอ้บักพริกเพิ่นไหมมันงามแท้เนาะ โอ้
มาได้เกี่ยวว่ามีใส่เงี้ยแค่สี่ห้าไหน
ครับ นอนอยู่ท่ามเลยเด้พี่น้อง นอนอยู่ท่ามเลย เพิ่นนอนปลูกผักปลูกมีอยู่พี่เนาะ โอ้ฝั่งนั้นก็ข้าวโพดพี่น้อง บักพริก ต้นหน่วยยาวๆพี่น้องบักพริกเพิ่น โอ้ทางนั้นก็พริกแดง อันนี้บักพริกบ้านเฮาบ่ พาพี่น้องชมก่อน โอ้บักพริกเลยพี่น้อง ต้นหน่วยบวบ บ่เป็นแมงเลย อันนี้ก็ข้าวโพดพี่น้องทั้งนั้นข้าวโพด โอ้สอนบักพริกมีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ย พริกเพิ่น ข้าวข้าวโพดพี่น้องเพิ่นปลูกข้าวโพด ฟังหน่อย โอ้บักพริกงามหลายพี่น้องบักพริก ครับพาพี่น้องส้มสวนเพิ่นเด้อ เพิ่นมานอนอยู่ไร่อยู่นา เพิ่นปลูกผักปลูกมี <coughs> นอนเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่นะ ครับ พริกหน่วยงามอีหลีพี่น้อง โอ้อันซ่อนแต่ว่าพริกอะไร มีอ้อยพร้อม บริเวณเพิ่นอยู่เพิ่นนอนอยู่นี่พี่น้อง อันนี้คือบัก แข้ง บักแข้งกับต้นบักใหญ่เฮ็ดข้างให้พร้อมพี่น้อง แข้ง เพิ่นก็นอนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เงียบปัญญังแล้วนอนอยู่ไห้อยู่นะ พี่คิวสวัสดีครับ
ครับไก่ครับ
ครับพี่น้องจังชมน้ำผมอีกเด้อผมเฮ็ดเป็นสองตอนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นตอนสองเพราะว่ามันยาว